ชะยาสนากตา พุทธา เชตวา มารัง สะวาหะนัง จตุสัจจาสะพัง ระสัง เย ปิวิงสุ นะราสภา ตัณหังกราทโย พุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปติฏฐิตา ไมหัง มัตถะเกเต มุนิสสรา สีเสปะติฏฐิโต ไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจะเน สังฆังปะทิฏฐิโต ไมหัง อุเร สัพพะคุณากโร หะทะยะเม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะทักขิเณ โกฏัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมโน โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน ไมหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มหามาโน อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโน ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสี จิตตะวาทะโก โห ไมหัง วาทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ กุณากะโร ปุณโณ อะคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทะสีวลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะลาเต ลาเต ติละกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถระ วิชิตา วิชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตวันโต ชิโรรสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สะทิตา รัตนัง มุระโต อาสิ อาทิเค เมตะสุตะกัง ทะทักขิคัง ปัจฉโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ถังทะโมระปะติตัจจะ อานานานิยะสุตตะกัง อาสาเส ชะนันทนัง อาสิเสสา ปาการะสันติตา ชินา นานาวะราสังยุตตา สัปปะตะ กา ลังกตา วา ตะปิตาทะสังฆาตา พาหิรัตถัตตุปัทวา อเสสา วินะยัง ยันตุ อนันตชิตา เตชะสา วะสโต เม สะกิจเจนะ สทา สัมพุทธปัชเชนะ ชินะปัชชะระมัชฌะหิ วิหะ รันติตัง มะหีตะเล สะทา ปาเลตุมัง สัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันตัง สุคะโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชีตะ ลาโย สัมธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัจฉเรนติ